อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึง สี่ โรคที่ทำให้คุณปัสสาวะบ่อยนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนมาคอมเมนต์หมอหมีเยอะมากๆเลยทีเดียวครับว่าตนเองเนี่ยปัสสาวะบ่อยนะครับ บางคนปัสสาวะบ่อยกลางวัน บางคนปัสสาวะบ่อยกลางคืนนะครับ หรือบางคนเนี่ยโอ้โหทั้งกลางวันกลางคืนโอ้โหฉี่บ่อยมากๆเลยครับ แล้วก็กังวลนะครับว่าตนเองเนี่ยจะเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จัดไปครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาพูดถึงว่าการที่เราปัสสาวะบ่อยนะครับอ่าไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยสามารถเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับแต่ก่อนไปฟังกันครับ ใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปหมอหมีที่หมอหมีพูดถึง ห้า สิ่งที่ทำให้คุณปัสสาวะบ่อยนะครับ ให้คลิกไปฟังก่อนครับ เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าการปัสสาวะบ่อยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโรคเสมอไปนะครับ ก็จะมีปัจจัยต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยปัสสาวะบ่อยได้นะครับ ลองคลิกไปฟังดูก่อนครับ แล้วลองตัดปัจจัยที่หมอหมีพูดเอาไว้ ห้า สิ่งนั้นออกให้หมดก่อน ถ้าตัด ห้า สิ่งนั้นออกไปหมดแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่ามีโรคอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้คุณปัสสาวะบ่อยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักนิยามคำว่าปัสสาวะบ่อยก่อนนะครับ ปัสสาวะบ่อยในภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า polyurea นะครับ polyurea คือในหนึ่งวันเนี่ยครับเรามีปริมาณปัสสาวะที่ปัสสาวะออกมาเกิน สาม ลิตรต่อวันนะครับอ่าลองสังเกตอาการตนเองครับ ใครที่รู้สึกว่าตนเองเนี่ยปัสสาวะบ่อยลองตวงปัสสาวะตัวเองได้เลยครับว่าของตัวเองนั้นในแต่ละวันเนี่ยปริมาณปัสสาวะเนี่ยเกิน สาม ลิตรต่อวันหรือเปล่า ถ้ายังไม่เกินอันนี้ไม่ใช่ปัสสาวะบ่อยนะครับแต่ถ้าใครเกิน สาม ลิตรขึ้นไปนะครับเป็น สี่ ลิตร ห้า ลิตรต่อวันอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผิดปกติแล้วนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากคนที่มีปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะไม่สุดนะครับอ่าอย่างเช่นคนที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตอย่างเงี้ยครับ ใครที่เป็นต่อมลูกหมากโตก็จะแบบพอเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่งอาจจะฉี่ออกมาได้นิดหน่อยนะครับอ่าฉี่ออกมากระปิดกระปอยหรือเบ่งนาน พอกลับมาประมาณชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยโอ้ปวดอีกแล้ว ปัสสาวะไม่สุดไปปัสสาวะอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ปัสสาวะบ่อยนะครับ อันนี้เรียกว่าปัสสาวะไม่ออกนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันครับอ่านิยามคำว่าปัสสาวะบ่อยคือปัสสาวะเกิน สาม ลิตรต่อวันนะครับ ใครที่ปัสสาวะบ่อยเกิน สาม ลิตรต่อวันเดี๋ยวมาฟังกันครับว่าเป็นโรคอะไรได้บ้างครับโรคที่หนึ่งโรคเบาหวานนะครับอ่าเป็นโรคที่สุดฮิตของคนไทยเลยนะครับ ในปัจจุบันพบว่าคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนที่เป็นเบาหวานจะมีอาการปัสสาวะบ่อยได้นะครับ เนื่องจากในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำตาลที่สูงนะครับ พอปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็จะถูกขับมาทางปัสสาวะนะครับ พอน้ำตาลมาอยู่ในปัสสาวะก็จะดึงน้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ปริมาณปัสสาวะของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นก็จะทำให้ปัสสาวะบ่อยนั่นเองนะครับคนที่เป็นเบาหวานนอกจากปัสสาวะบ่อยแล้วก็จะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะครับ ซึ่งหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับ เจ็ดสัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเป็นโรคเบาหวานแล้วเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ลองคลิกไปฟังกันดูครับ แล้วลองดูถ้าตนเองเนี่ยปัสสาวะบ่อยนะครับ ลองไปฟังดูว่ามันมีอาการอื่นๆอะไรร่วมบ้างนะครับ ถ้ามีอาการอื่นๆร่วมหลายอย่างเนี่ยให้รีบไปโรงพยาบาลลองเจาะเลือดดูครับว่าน้ำตาลตนเองสูงหรือเปล่านะครับ ถ้าสูงคุณอาจจะเป็นเบาหวานแล้วก็ได้นะครับหลายคนมาคอมเมนต์หมอหมีนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ปัสสาวะบ่อยมากๆเลยทีเดียวมีวิธีอะไรบ้างในการที่จะทำให้ปัสสาวะเนี่ยน้อยลงปัสสาวะไม่บ่อยนะครับในคนที่เป็นเบาหวานนะครับหมอหมีต้องบอกเลยครับว่าง่ายมากๆเลยทีเดียวครับเพราะว่าการที่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยปัสสาวะบ่อยเกิดจากการที่น้ำตาลในเลือดของคุณสูงนั่นเองครับวิธีในการรักษาคือควบคุมน้ำตาลลงมาให้อยู่ในระดับปกติก็จะทำให้ปริมาณปัสสาวะของคุณลดลงแล้วก็ทำให้ปัสสาวะไม่บ่อยนะครับหรือพูดง่ายๆว่าคุมน้ำตาลให้ดีปัสสาวะก็จะลดลงนั่นเองครับต่อมาโรคที่สองครับโรคเบาจืดนะครับหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า diabetes insipidus นะครับโรคเบาจืดหลายคนไม่รู้จักนะครับแต่รับรองเลยครับว่าโรคนี้เนี่ยครับโอ้โหฉี่กระจายเลยทีเดียวครับโรคเบาจืดเกิดจากการที่ร่างกายของเราครับผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ ดี เอช ออกมาผิดปกตินะครับอาจจะผลิตออกมาน้อยนะครับหรือว่าผลิตออกมาแล้วไม่ออกฤทธิ์นะครับส่งผลทำให้ร่างกายของเราปัสสาวะบ่อยนั่นเองครับหน้าที่ของฮอร์โมน เอ ดี เอช นะครับมีหน้าที่ในการดูดกลับน้ำเข้าสู่ร่างกายครับเมื่อร่างกายของเราขาดฮอร์โมนตัวนี้ครับทำให้ร่างกายของเราดูดกลับน้ำได้น้อยลงนะครับพอดูดกลับน้ำน้อยลงก็ทำให้ร่างกายของเราขับน้ำมากขึ้นพอขับน้ำมากขึ้นปริมาณปัสสาวะของเราก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นส่งผลทำให้เราปัสสาวะบ่อยนั่นเองครับในหนึ่งวันคนที่เป็นโรคเบาจืดเนี่ยครับโอ้โหบางทีปัสสาวะออกมา เจ็ดถึงแปด ลิตรด้วยกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าฉี่เยอะมากๆเลยทีเดียวครับสาเหตุของโรคเบาจืดนะครับมีอยู่สองสาเหตุด้วยกันครับคือหนึ่งมีความผิดปกติบริเวณต่อมใต้สมองของเรานะครับเพราะว่าต่อมใต้สมองของเรามีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมน เอ ดี เอช ออกมานั่นเองครับถ้าใต้สมองของเรามีความผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นมีเนื้องอกได้นะครับหรือว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยไปทำลายบริเวณต่อมใต้สมองของเราก็จะทำให้ไอตัวฮอร์โมน เอ ดี เอช ของเราเนี่ยหลั่งออกมาน้อยลงนะครับก็ทำให้เราปัสสาวะบ่อยนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่สองคือความผิดปกติที่ไตของเราครับเมื่อ เอ ดี เอช หลั่งออกมาแล้วไตของเราเนี่ยไม่ทำตาม เอ ดี เอช นะครับหรือพูดง่ายๆว่า เอ ดี เอช มันไม่ออกฤทธิ์ที่ไตนี่แหละครับอ่าพอไม่ออกฤทธิ์ก็จะทำให้ไตของเราเนี่ยปัสสาวะออกมาบ่อยนั่นเองครับดังนั้นมีความผิดปกติอยู่สองอย่างครับคือต่อมใต้สมองของเรากับไตของเรานะครับดังนั้นใครที่มีอาการปัสสาวะบ่อยมากๆเนี่ยครับให้ไปหาหมอเลยครับเพื่อที่จะทำเทสนะครับดูว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาจืดหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะรับการรักษาต่อไปครับต่อมาโรคที่สามครับโรคกินน้ำเยอะนะครับหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่าโรคโพลีดิปเซียครับหลายคนก็ถามว่าอาจารย์มีโรคนี้ด้วยเหรอมีนะครับอ่าโรคนี้เป็นภาวะหนึ่งเป็นโรคหนึ่งนะครับที่ทำให้คนเราเนี่ยกินน้ำเยอะกินน้ำบ่อยนะครับอ่าก็ตรงไปตรงมาครับการที่เราดื่มน้ำเยอะนะครับในปริมาณที่มากก็จะทำให้ร่างกายของเรา มีปริมาณน้ำที่มากขึ้นนะครับพอร่างกายของเรามีปริมาณน้ำที่มากขึ้นก็จะขับออกทางปัสสาวะทำให้เราปัสสาวะบ่อยนั่นเองครับแต่ต้องบอกว่าภาวะการดื่มน้ำเยอะนะครับก็จะแตกต่างจากโรคสองโรคที่บอกมาตอนต้นนะครับโรคเบาหวานกับโรคเบาจืดนะครับในคนที่กินน้ำเยอะนะครับก็จะฉี่บ่อยตอนกลางวันเท่านั้นนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยถ้าไม่ดื่มน้ำก็จะทำให้ฉี่ปกตินะครับอาจจะฉี่แค่สองครั้งหรือสามครั้งต่อคืนเท่านั้นเองนะครับซึ่งจะแตกต่างจากคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็เบาจืดนั้นไม่เลือกเวลานะครับอาจจะกลางวันกลางคืนโอ้โหฉี่กระจายตลอดนะครับซึ่งการรักษาของคนที่เป็นโรคภาวะโพลีดิปเซียหรือว่าดื่มน้ำเยอะเนี่ยนะครับ ง่ายๆครับคือดื่มน้ำให้น้อยลงนะครับพยายามควบคุมตนเองนะครับแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำที่เราดื่มในแต่ละวันก็จะทำให้เราปัสสาวะน้อยลงครับต่อมาโรคที่สี่ครับโรคสุดท้ายแล้วนะครับโรคกระเพาะปัสสาวะทำงานไวกว่าปกตินะครับอ่าโรคนี้ก็พบได้บ่อยเช่นกันนะครับเกิดจากการที่กระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยมีความไวต่อปริมาณปัสสาวะเร็วกว่าปกตินะครับอ่าบางทีมีปริมาณปัสสาวะนิดเดียวนะครับก็ส่งกระแสประสาทไปให้เราเนี่ยอยากปัสสาวะออกมานะครับทำให้เราฉี่บ่อยนั่นเองครับบางคนฉี่เสร็จปุ๊บอีกหนึ่งชั่วโมงฉี่แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงฉี่แล้วนะครับอ่าทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนะครับแต่ต้องบอกว่าโรคนี้โรคไอกระเพาะปัสสาวะทำงานไวกว่าปกติเนี่ยไม่ได้เป็นโรคอันตรายอะไรนะครับอ่าดังนั้นวิธีการแก้ไขนะครับเราต้องฝึกในการกั้นปัสสาวะนั่นเองครับอ่าวิธีการฝึกเนี่ยเราอาจจะต้องเอาสมุดมาจดบันทึกนะครับอ่าสมมุติบางคนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงปัสสาวะทีนึงนะครับเราอาจจะต้องอั้นให้ห่างขึ้นนะครับอ่าบางทีก็จดไว้อ่าสมมุติตอนนี้เก้าโมงเช้าเพิ่งปัสสาวะไปนะครับบางทีสิบโมงไปอีกแล้วอาจจะต้องเราอาจจะต้องให้ห่างขึ้นบางทีเริ่มแรกอาจจะแค่ครึ่งชั่วโมงก่อนลองอั้นไว้นะครับสิบโมงครึ่งค่อยไปอย่างเงี้ยครับค่อยๆห่างขึ้นห่างขึ้นในแต่ละวันเนี่ยครับก็จะทำให้เราปัสสาวะเนี่ยห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็โรคนี้ก็ค่อยๆจะค่อยๆจะดีขึ้นนะครับต่อมาเนี่ยในตอนกลางคืนก่อนนอนนะครับประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอาจจะต้องลดปริมาณในการดื่มน้ำและสำหรับโรคนี้นะครับพอเราลดปริมาณการดื่มน้ำเนี่ยก็จะทำให้เราปัสสาวะในตอนกลางคืนน้อยลงได้นะครับและนี่คือทั้งหมดสี่โรคนะครับที่ทำให้คุณปัสสาวะบ่อยได้นะครับอ่าใครที่มีปัญหาปัสสาวะบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนเนี่ยครับแนะนำเลยครับว่าถ้ามีปัญหาเรื่องปัสสาวะนะครับแนะนำให้ไปพบแพทย์ก่อนครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาก็จะได้ซักประวัติตรวจร่างกายนะครับแล้วก็ตรวจเลือดนะครับตรวจปัสสาวะดูนะครับว่าคุณเป็นโรคอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาจืดก็ได้นะครับแนะนำเลยครับว่าให้รีบไปปรึกษาแพทย์ก่อนครับเพื่อทำการรักษาต่อไปนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับหมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยนะครับอ่าเราไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย